สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ 17 กันยายน 68 นะครับ เป็นวันเกิดของผมเองนะครับ วันนี้ เป็นวันครบรอบวันเกิดนะครับ ROCKTRON CHAMELEON 2000 ก็ trick ง่ายๆนะครับ อัดไว้กันลืมก่อน เมื่อตั้งค่าโปรแกรมจนพอใจแล้วให้เราบิดปุ่มฟังก์ชัน select เวลาเซฟนะจะเซฟเสียงนะครับ ให้มาอยู่ที่ config select นะครับแล้วค่อยกด store มันจะถามว่า store ไปที่ preset ใช่ไหม เราก็กด store เลย นะครับ มันก็จะเป็น preset อันนี้ไปแล้ว 30 เนี่ยจะเป็น preset แล้วที่เราเซตไว้นะครับ ถ้าเราไม่กดมาที่ channel เมื่อสักครู่มันจะไม่ยอมล็อกให้นะครับ สมมติว่าใหม่นะครับ เราบิดไปมันก็จะขึ้นค่า เราบิดตรงนี้นะครับ parameter ขึ้นค่าเราเลือก mixer PM ต่างๆนานานะครับ สุดท้ายเมื่อเราตั้งจนพอใจให้เราบิดมาที่ config นะครับ select นะครับ ถ้าเราไม่มาตรงนี้มันจะไม่ได้นะครับ edit title สามารถตั้งได้ก็อาจจะเป็น A ก็ได้ A สมมตินะครับ A แล้วก็บิดมาเรื่อยๆ แล้วก็ตั้งไป ตั้งจนพอใจนะครับสมมติอย่างนี้แล้วกัน เสร็จปุ๊บให้เราบิดไปที่ ถ้าเรากด save ตรง store ตรงนี้จะยังไม่ save โปรแกรมนะ ต้องไปที่ config select กด มันจะถามว่า store ไปที่ preset ใช่ไหม ให้เรากดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง แล้วถ้าเราไม่ชอบเราเบื่อ เราสามารถกดกลับมาที่เป็น factory restore ได้โดยการบิดไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีให้เลือกว่า factory restore ก็หมายความว่ากลับไปที่โปรแกรมโรงงานเราจะกดเรื่องนี้ปั้งสักครู่นะครับบิดตรงนี้ครับบิดตรงนี้บิดปุ่มที่ 2 มันจะบอกว่าเอา restore เนี่ยเฉพาะโปรแกรม 30 ใช่ไหม ถ้าใช่ก็กด store เดี๋ยวไปอีกมันจะ all restore เลยไหมเอาทั้งหมดเลยเปล่านะครับถ้าไม่ใช่เราก็กดออกนะครับไม่มีอะไรแล้วก็กด preset ไป 30 ก็จะเป็นสิ่งที่เราเซตไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงคร่าวๆก็ต่อง่ายๆนะครับ วันนี้ก็ต่อเจ้านี้แล้วไม่ได้ผ่านเป็น power แล้วก็ผ่านลำโพงนะ ต่อเข้าแอมเล็กธรรมดาเนี่ย ใช้ Fender 90 Pickup Rate Sensor นะครับ Fender Re 57 Eric Clapton Japan นะครับเดี๋ยวเราฟังโปรแกรมหนึ่งที่ผมเซฟไว้นะครับ มันจะเป็นเสียงนี้ อันนี้ตั้งยากหน่อย โปรแกรมหนึ่งที่ผมตั้งไว้ก็จะเป็นเสียง A นี่ครับ A I-Scream นะครับ ก็จะเสียงประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาฟังคร่าวๆกันเดี๋ยวผมเสียบแอมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับนะครับเสียงที่ผมเซตไว้เป็นเสียงแตกเสียงนี้ก็จะไม่ตัดไม่ใช้ hard ตัดจีให้มันเยอะมากเกินไปนะครับ ตัดเยอะมากๆก็เสียงมันก็จะกุดนะครับนี่ก็เป็น A I-Scream พอจะเห็นไหมเอาอะไรมาลองดีให้มันสวยๆหน่อยฐานนี้แล้วกันนะโอเค ก็จะเป็นเสียงแตกเสียงใหญ่กับ reverb เท่านั้นเองนะครับ เสียงแตกจะเสียงใหญ่ๆกว่าโปรแกรมโรงงาน โปรแกรมโรงงานจะเสียงตีบๆหน่อย ผมเพิ่มแอมป์หน่อยนะครับ เราปรับเผื่อไว้อย่างนี้แล้วเราจะได้ไปปรับที่แอมป์ได้ ปรับไว้ให้เล่น สบายๆ เราสามารถลด volume กีตาร์เล่นได้ เปิด volume หมดนะครับ คร่าวๆนะครับนี่โปรแกรมโรงงานก็บิดไปตรงนี้ก็จะเป็นโปรแกรม preset นะครับเป็น clean เสียงเล็กๆเราต้องปรับแต่งเอาเองนะครับ เสียงพวกนี้จะเป็นเสียงดีนะถ้าเราต่อไม่ผ่านหัวแอมนะต่อเข้าไปที่ send return ของหัวแอมหรือว่า ต่อไปที่ power แล้วเข้าลำโพงเลยก็เสียงดีครับอันนี้อัดไปดูก่อนว่า เวลาเซตเวลาการโปรแกรมเซตก็เซตแบบนี้นะครับนี่โปรแกรมโรงงาน Studio Blue เสียงดีนะเขาเซตมาขนาดนี่เราต่อแอมนะต่อเป็น pre ซ้อน pre นะก็ยังออกมาดีเลย ผมมี Chameleon ทั้งรุ่นเก่าหน้าดำตินที่เป็นรูปตุ๊กแกแล้วก็เป็น Chameleon 2000 ตัวนี้หน้าเงินเลยนะฮะมีทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ดีคนละแบบ เสียงที่5 Great Tone Twin Jamming อ๋อเสียงนี้ผมก็เซตแล้ว Jamming นี่ผม set up ไปแล้วเมื่อกี้ผมเปลี่ยนเสียงแตกไปแล้วเนี่ยโปรแกรมนี้ก็เปลี่ยนแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ ผมไม่รู้ว่า pick ไปไหนนะ pick ไม่มีนี่ใช้ นิ้วเล่นนะครับเจอแล้ว pick อยู่นี่ วิธีการเซฟ edit ชื่อนะครับ สมมติว่าผมจะเซฟว่า A solo เนี่ย เราสามารถรีไปที่นี่ครับ ไม่ต้องมาที่ controller assign อะไรอีกแล้วนะครับ สมมติว่า เราจะตั้งโปรแกรมที่ 7 สมมตินะครับ โปรแกรมที่ 7 อันนี้นะครับ เราก็เลื่อนปรับไปจนพอใจนะครับ มันจะมีหาคำว่า edit title title edit นะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็เข้ามาที่อันที่ 2 ปุ๊บเราก็เลื่อนปรับ พอเราปรับเสร็จปุ๊บตรงนี้ให้เรากด store ได้เลย ไม่ต้องไปคลิกหาที่เป็น controller assign นะครับ นะมันจะมาแตกต่างกันถ้าเซฟเสียงต้องหาอันนี้ครับ มันจะถามว่า store ไปที่ preset ใช่ไหมนะครับ แต่ถ้าเป็นตั้งชื่อให้คุณกดไปเลย ไม่ต้องกดมาตรงนี้ครับ ถ้ากดมาตรงนี้มันจะกลับไปเป็นชื่อเดิม นะครับ แค่นี้เองครับ trick มีอยู่แค่นี้ นะครับ7ก็จะเป็น A solo ครับ โอเคครับ เรียบร้อย ขอ ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ